สวัสดีจากฟรั่งเนะครับวันนี้เรามาทานมือกลางวันกันเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับจัวชัวซิโกํคำเลือกข้อดีสูมิโมซาซาซิโกะซาซีดีสูมิโมซามิโมซาก็คือก็คือเป็นไก่นะครับเอไม่ใช่ไก่เป็นไข่นะครับแล้วก็มีมายองเนสอยู่ข้างบนนะครับอิสกุตสึเนื้อเป๊ะ Tu te la facture Moi euh... oh, ça c'est ma facture. Attends, je vais te dire. Bon, En attendant j'ai les autres. Bah, une composition de différentes salades, salade de pâtes avec du fromage, de pâtes, de, des tomates a priori, des olives et puis un petit peu de sûrement de courgettes, mm -hmm. du fromage différentes sortes de fromages, de lait je pense, euh, du coslo, donc c'est des carottes râpées et du chou, euh, des radis et du chou rouge et des pommes de terre. Euh, อร่อยอะซีซ hmm. euh, ันนี่อันนี้เป็นสลัดนะครับรวมนะครับก็มีเป็นเส้นสปาเกตตี้เส้นเส้นเหมือนมักกะโรนีนะครับมีมะเขือเทศมีออลิฟนะครับมีมะกอกมีอันนี้เป็นบลอมเดอร์แทกนะครับก็คือว่ามันฝรั่งนะครับอิซกูคูเลอร์คูชซิลบี ชูคุชนะครับภาเซเลคากังคาดอินะเลกคัดคัดอินสุภาาัดงคาดงแปลว่าคาด้อเป็นพืชหัวนะครับก็คือรวมกันได้อันนี้นะครับ2ยูโรยี่สิบห้นนะครับสองจีนนะครับเอลซาลัด อี S 2 5ทอโคแงแงทอโนะครับสยูโรยีนะครับเป็นขึ้นอยู่กับขนาดของจานนะครับเลือกขนาดนี้ก็เป็นเท่านี้นะครับเดเสแซคหรือเดซคซิกวกากาโตบาสก์มาจากทางใต้ของฝรั่งเศสนะครับก็คือกมงซาาเปเซสกาโตบาสก์เป็นของเอพิเศษจาก ิเลเน่ปเน่นะครับอยเอดลสิา<ด>สิาอของอันนี้เป็นน้ำประ่านะครับเราสามารถขอได้แต่ว่าผมเอาแวงโคโซเซ่มาด้วยนะครับก็คือว่าเออก็เอามาแบ่งกนรฉกเพื่อนนะครับทานโคโซเซ่หน้าร้อน ก็ใส่ในเหยียวแบบนี้มานะครับจะได้ประมาณสองแก้วแต่ผมไม่ได้ลิ้งเยอะนะครับเดี๋ยวค่อยค่อยลิ้อีกจุเปอร์ออกซิเจนเหย,ยียยูสมงนะครับ <c oughs> ก็บรรยากาศที่ฟรัชงนะครับข้างนอกฟรัชงนะครับวันนี้แดดไม่เยอะนี่นะครับคนไม่เยอะเรามาชั้นสองกันแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่เขาตรวจเอโชูดูซิเอมีชูดเ,ชเดอเซียมชูก็ยีเซกควบคุม ลาปาสาวันนี้เป็นวันที่2นะครับที่เขาตรวจการที่เราฉีดวัคซีนครบ2โดสแล้วให้ขเข้ามาได้ไม่มีคนเยอะนะครับชั้นล่างมีคนเยอะแต่กลางวันไม่มีคนเยอะนะครับเพราะต้องตรวจก่อนนะครับแล้วก็มาดูเมนูของผมนะครับผมไม่ได้เอาอาหารจานหลักก็คือไม่ได้มีองเทน,นะครับซาซิโกะซ่า ปลาเล็กปลาน้อยนะครับปลาสิวปลาส้อยนะครับอลาเล็กเล็กชื่อว่าฟริจูเดเปอร์ลองฟิจูสมัยนี้ฟริอฟอ่ลิลฟิจูนะครับผมให้ดูนะครับคำนี้นะครับฟริ r ูก็คือว่าเอาไปทอดนะครับแล้วก็คำนี้นะครับเอ แคล,ลองอมพนองป้าเอสอาลาฟังเอลอมี S นะครับแต่ว่าไม่ออกเสียงเท่้าหลังนะครับดูให้ดีนะครับมีตัว r ด้วยแล้วก็ตัว L นะครับเอ้แบคล,ลองก็ราคาอยู่ที่7ยูโรเซตเออโคโซซองแสงนะครับอยู่ที่7ยูโร65สองจีมนะครับก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นปลาจิปา เบบี้นะครับที่สามารถกินได้แล้วก็จะกรอบนะครับเหมือนปลาซิวปลาซอยกรอบบ้านเราประจิตว่ามีตาด้วยนะครับจังนี้นะครับก็กินแล้วก็อาหารทะเลฝรั่งก็คือจะบีบกับมะนาวนะครับรหือซิทงชครับก็จะบีบ บีบลงบีบแบบนี้นะครับอาหารฝรั่งไม่ได้ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับทานก็จะบีบกินกับมะนาวนะครับแบบนี้นะครับก็อันนี้จะเค็มนะครับซาเล่แล้วก็สีทงก็จะทำให้เปรี้ยวขึ้นมานิดนึงนะครับปกติเขาทานกับไวน์ขาวนะครับแล้วก็ที่ฝรั่งเราสามารถไปหาเออมันฝรั่งหาผัก ทานได้นอกจากนี้นะครับเป็นอโวโลงเต้นะครับก็เดี๋ยวสามารถลงไปกินได้อีกแล้วก็ของผมอันนี้นะครับขนมหวานเป็นกาโต้โอช็อกโกแลตแครมลองเกลส์เพื่อนผมบอกว่าเป็นแคมลองเกลสนะครับก็คือเป็นพวกโอ่งสเปนแคมลองเกลส์เซปารแครมลองเกสเนาะ ค e ตโต้ je, je si c อช็อกุล่า阿拉แ n มลองเกลสอาไว้ที world, ่阿 r แคมลองเกลสนะครับก็น่าทานมาอาหารของหวานที่ฝรั่งเศสอร่อยนะครับผมชอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทานกันนะครับบุญนจีบนจ